สวัสดีครับโมเมโรซันนะครับ อ่าวันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เตรียมส่งงานออกเดินนะครับคืนนี้นะครับคืนวันศุกร์นะครับผม คืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า นะครับ อ่ายี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เตรียมส่งงานนะครับ อ่าจังหวัดสมุทรปราการกับ ชลบุรีนะครับ ส่วนโค้งตัวนี้ อ่ากรุงเทพนะครับผมกทมนะครับ ชุดนี้ต้อง แยก ชิ้นส่วนไปนะครับแล้วก็พันฟิล์มให้นะครับเพราะว่า พ่นทรายให้เรียบร้อยนะครับลูกค้าก็เอาไปถอดทำสีวางเครื่อง แล้วก็พ่นสีได้เลยครับลูกค้าไม่ต้องไปขัดสนิมเองนะครับ เราพ่นทรายไปให้เก็บงานนะครับ อ่าสองคันนี้นะครับผมมาติดเครื่องให้ชม สีหวานๆนะครับผม ลูกค้าขอมานะครับ อันนู้นเหลือใส่เบาะก็เสร็จแล้วครับ ฟังเสียงท่อนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับไลฟานสองร้อยห้าสิบซีซีนะครับห้าเกียร์สตาร์ทมือนะครับ เป็นระบบ push start นะครับกดปุ่มนะครับผม อ่าเป็นท่อ เอส ซี นะครับ ปลายของ เอส ซี เสียงนุ่มครับผมแล้วก็ พันอ่าตัวฉนวนกันความร้อนนะครับ แล้วก็เป็นกรองเปลือย ถังน้ำมันก็สามลิตรนะครับผม สามลิตรก็ขี่ได้หกสิบเจ็ดสิบโลนะครับผมประมาณยี่สิบกิโลลิตรนะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นคลัตช์นะครับผมเป็นระบบคลัตช์เท้า เป็นคลัตช์เท้านะครับ อ่าคลัตช์จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ คลัตช์เบรกคันเร่งนะครับเหมือนรถยนต์เลย อ่าหน้าปัดนะครับผม อ่าชุดชุดหัวเกียร์น็อตนะครับผม เกียร์น็อตนะครับ ตัวนี้แถมไปนะครับอ่าทำหูยึดไฟให้นะครับลูกค้าไปใส่ไฟได้เลยนะครับ ลูกค้าก็ชอบไฟแบบไหนก็ยึดน็อตได้เลยนะครับเบอร์สิบนะครับ แล้วก็จ้ำสาย ก็เดินสายให้เรียบร้อย สายตรงนี้นะครับ จ้ำขั้วบวกนะครับผมส่วนขั้วลบก็ ลงที่โครงได้เลย วอร์มเครื่องนิดนึงนะครับก่อนจะส่ง ใครสนใจก็ add ไลน์มาครับผมสอบถามคิวได้ แต่งานเร่งงานด่วนไม่รับนะครับผมถ้าลูกค้ารอได้นะครับ ก็รอนะครับ ถ้าลูกค้ารอไม่ได้ก็ ที่มัดจำมาแล้วก็ยินดีคืนเงินนะครับถ้าเกิดรอไม่ไหวนะครับผมเพราะว่าช่าง ทำไม่เยอะครับทำไม่กี่คนก็ช้านิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ เราก็อยากให้งานเสร็จ ไวทุกคันนะครับแต่ว่ามันไวได้แค่นี้นะครับ ฟังเสียงนะครับ เบิร์นให้ฟังหน่อย ใครสนใจก็ add ไลน์มาครับผม ศูนย์ แปด แปด สอง เก้า สาม ศูนย์ สาม หก หก นะครับหรือว่าจะโทรมาก็ได้ครับเบอร์นี้เลย ออเดอร์อีกเยอะนะครับผม ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำคลิปให้ชมนะครับผมตอนไปส่งลูกค้านะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ